สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria นะครับ วันนี้ น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่า แอปมันอัดมัน ไม่ได้ อัดแล้วมันเด้งออกอะ สำหรับ part ต่อไปอะไม่ได้แล้วครับ อัดไม่ได้แล้ว ส่วน part นี้ก็ขอเป็น part สุดท้ายที่ได้ทำแล้วกัน ส่วนเกมก็จะเล่นต่อไปให้จบนะครับ แล้วจะมาอัปเดตตอนที่ craft Zenith ได้แล้วก็คือดาบอันสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ผมจะมีนัดในการฆ่าบอสสมองแล้วก็บอสสลามนะครับ ส่วนในการฆ่าบอสสมองกับบอสสลามเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์ม พวกชุดเกราะให้มันดีกว่านี้นะครับ ไม่งั้นตายหาตายโหงแน่นอน โอเคครับ เห็นไหมครับ ผมสร้าง arena เรียบร้อยแล้ว จะไปสู้กับมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปหาชุดเกราะในนรกก่อน ส่วนด่านทะเลทรายก็ไม่อยากเข้านะครับ ตายง่าย จริงๆ ไม่อยากเข้าจริงๆ ทำไมกูต้องเข้ามาด้วยเนี่ย ผมต้องครับ ต้องหาระเบิดอะสกาแลบอะ ระเบิดแมลง ใช่ป่าวะ โอ้ย คือความน่าเกลียดของมันก็คือมอนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ลูกกิ้งกิ้งอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตะบองเพชรปะ ใช่ เขาเรียกว่าตะบองเพชร เดี๋ยวเราฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับ น่าเสียดายที่มันทำต่อไม่ได้อะ คือวันนี้จะเป็นการอัดของการฆ่าราชินีผึ้งกับไอ้บอส เยติอะ ไอ้บอสกวางตาเดียวอะ อันนั่นแหละ โอ้ยกับดัก แต่ว่า มันอัดไม่ได้จริงๆอะ คือแบบอุตส่าห์ตกแต่งแมปโคตรสวยเลยอะ ผมบอกเลยแต่งแมปแบบสวยมากเฉพาะ jungle ไม่รู้ว่าทำไมมีเวลาว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ สร้างทั้งต้นไม้เทียมสร้างทั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเกิดอีเวนต์นี่ขึ้นมาครับ อีเวนต์ฝนสลามนะครับ จะมีโอกาสเกิดอยู่นะครับ นี่แหละครับ การจะฆ่าบอสสลามได้ เรียบร้อยโอ้ย ไบโอมเห็ดสร้างแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมสร้างไว้ข้างบ้าน สร้างไว้ก่อน hard mode จะได้ดีมาก แต่พอเข้า hard mode ปุ๊บก็เรียบร้อย ตรงนี้อยู่ไม่ได้ ตาย ตาย กูจะตาย วิธีการเล่นก็คือวิ่ง แล้วก็หาอาวุธอะไรก็ได้ระยะไกลฆ่ามัน อยู่สูงๆไว้นะครับ อยู่สูงๆไว้คอยกระโดดนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้บอสคิงสลามเนี่ย พอมันวาร์ปขึ้นมาแล้วมันจะตกลงไปบนแพลตฟอร์มอะ แต่ว่าแพลตฟอร์มอะช่วยคุณได้ในการฆ่าคิงสลามนะครับ มาดี อาวุธที่ผมเลือกใช้ก็ไอ้ดาบนี้เลย ไปหาตั้งแต่ช่วงต้นเกมอะ ดีนะครับ แบกได้ ฆ่าบอสพึ่งได้ด้วยนะครับ ไอเนี่ย ช่วยฆ่าบอสพึ่งได้ แต่ว่าชุดเกราะมันก็ต้องดีขึ้นกว่านี้นิดนึง ก็คือชุดเกราะไอ้แร่นรกนั่นแหละ โอ้ย ไม่ตายสักทีวะ ได้ชงได้แชมป์มาหมด บอกได้เลยว่า damage มันน่าจะแรงกว่าธนูแน่นอน เชื่อผมเถอะ โอ้ย ถ้าเป็นไอ้นี่ก็คือสามารถแบบตีลูกน้องระยะใกล้ได้นะครับ มีประโยชน์สองด้าน โอ้ เมื่อไหร่จะตายสักทีวะ กูจะตายแล้วเนี่ย ตายกูเถอะ โอ้ยจะตายแล้ว นี่ครับ รักษาระยะห่างไว้ เออ ได้แล้วครับ การฆ่าคิงสลามนั่นเอง ง่ายๆ easy แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงสลามมานะครับ สามารถแทน NPC ได้ เอาไว้สร้างแบบ NPC สลามอะไรพวกนี้ เอาละครับ มีนัดไปอันไหนต่อ ฆ่าบอสสมองหรือเปล่า ไป บอสสลามเสร็จแล้วก็ไปก็บอสสมองอะสิ สัตว์เสือเหมือนกันเลย มันเกี่ยวอะไรด้วย มาสร้างแพลตฟอร์มเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมตัวสู้ได้เลยนะครับ ถ้าสู้เสร็จแล้วก็น่าจะได้ของดีๆมา มา บอสสมองครับ มาได้แล้ว2ตัว ก็ปักที่หัวใจเรียบร้อยนะครับ ปักโคมไฟ ปักอะไรปักได้นะครับ น้ำยามีก็ดื่ม แต่ผมไม่ดื่มขี้เกียจ มันมีประโยชน์ตรงนี้เนี่ย วางลูกบอลนะครับ ที่ได้จากอีเวนต์กอบลินนะครับ มันจะ drop มา วางเยอะๆเลย สร้าง damage เรียบร้อยมา ไอ้สมอง แกสู้ข้าไม่ได้หรอก <laughs> เห็นไหม โคตรเจ็บ โอ้ย กูเนี่ยโคตรเจ็บ เกาะแตก สโล แล้วก็พิษ โอ้ย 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 เลือด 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 นิดนึง ขอนิดนึง ตายแล้ว กู โอ้ย ทำไมมีแมงมุมมา แมงมุมอยู่ไหนนะ แมงมุมมายังไงเนี่ย โอ้ย แมงมุมนะ แมงมุมตายหาตายห้องแล้วนะ โอ้ย จะตายแล้วนะ โอ้ย โอ้ย เหลือเลือด เหลือเลือดสองขีด เหลือเลือด4ขีด ตายแล้ว ตาย เออ เล็งมัน โอ้ย บิง โอ้ย ตาย ผมว่าตาย ผมตาย ผมตาย ผมกลายเป็นขี้ เออ ไม่ยอมหรอกเว้ย กูไปอีกด้านก็ได้วะ เผื่อจะเจอสมุดเวท แล้วก็มาปัก อันนี้เล่นๆดีกว่า มีสมุดเวทไหม ดาบนี้เหมือนจะมันสู้ไม่ค่อยได้แล้ว ไม่มีสมุดเวทเลย เอาเลือดมาก็ได้ เออ แล้วอะไรอีก ไม่มีเลย ไป ได้เวลาเรียกบอส เรียกอย่างนี้มันเสี่ยงที่จะตายนะ เรียกแบบเอาระเบิดมาระเบิดใส่เนี่ย เสี่ยงตายมาก แล้วผมก็ยังทำอยู่ ไม่รู้ทำไม ตาย เออ บทสรุปก็คือฆ่าบอสสมองได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดมา เอาเป็นว่า ถึงเวลาจากลากับเกมนี้แล้วนะครับ เอา part ต่อไปอัดไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ น่าจะเป็น พื้นที่เต็มหรือเปล่านะครับ ผมลองทุกวิถีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอัด การ ลบข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังอัดไม่ได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะครับ part นี้ถือว่าเป็น part สุดท้าย ในการ สู้แล้วกัน นะครับ ถ้าใครอยาก ลองเล่นสามารถเล่นได้นะครับ ซื้อโหลดได้ทาง Play Store นั่นเอง ราคา 150 บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้ม น่าจะเกินราคาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกินราคา 150 บาท ผมไม่น่าซื้อ เล่นของเถื่อนไปแล้วกัน โอเคนะครับ ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจ แล้วก็การรอคลิป ที่ไม่รู้เรื่องหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนเกมที่จะทำต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไร ต้องเป็นเกมออฟไลน์แล้วแหละ เกมที่อัดแล้วมันจะไม่เด้ง ถ้าเด้งก็จบ นะครับ โอเค ถึงเวลาละ